ไอซ์แลนด์ได้ไหม
อ่าได้ฮะ
ไอซ์แลนด์
ไอซ์แลนด์นะครับ
น่าสนใจ
เป็นประเทศที่ใช้พลังงานหมุนเวียนมากที่สุด นะครับเขาบอกว่าประเทศนี้เนี่ยเมื่อใช้พลังงานหมุนเวียนมากที่สุดก็คือพลังงานสะอาดมากที่สุดด้วยนะครับไอซ์แลนด์เนี่ยมีพลังงานหมุนเวียนเกือบ
อ่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาจากพลังน้ำถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
มาจากพลังงานความร้อนใต้พิภพ ซึ่งไอซ์แลนด์ก็ยังใช้พลังงานจากน้ำมันบ้างโดยเฉพาะกับเรือประมงและการขนส่งไอซ์แลนด์เริ่มใช้พลังงานความร้อนใต้พิภพตั้งแต่ทศวรรษที่ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์
นะฮะไอซ์แลนด์เป็นประเทศที่มีการใช้ไฟฟ้าต่อหัวต่อปีเนี่ยนะครับมากที่สุดในโลกนะฮะเพราะเป็นประเทศที่หนาวมาก
นะครับ ครับ
และมีเวลากลางคืนยาวนานกว่าประเทศอื่นๆใช่โดยภูมิประเทศตั้งอยู่ใกล้ขั้วโลกเหนือด้วยนะครับเต็มไปด้วยภูเขาไฟที่ยังคุกรุ่น
ต้อง แสดงต้องทำให้อุ่น ครับ
และน้ำแข็งที่ปกคลุมประเทศกว่าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
ไอซ์แลนด์เคยเป็นหนึ่งในประเทศที่ยากจน ไม่สามารถสู้ราคานะครับการนำเข้าน้ำมันได้แต่สามารถดึงศักยภาพนะฮะจากความเป็นดินแดนแห่งไฟและน้ำแข็ง
ครับ
ของตนเองออกมาใช้พลังงานหมุนเวียน ในการผลิตไฟฟ้าได้ในราคาถูกได้
ครับ
ครับ
เอ่อมีแหล่งพลังงานที่ได้จากใต้พิภพนะฮะ
อ่า
ชื่ออะไรล่ะ Hellshildy
อ่า power
ครับ
Power Station นะฮะ
station Helishidi อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
เอ่อ
ครับ
ที่เดียวเอ่อสามารถให้กำลังมากถึง สามร้อยสาม
ครับ
เมกะวัตต์นะครับ
อืม
ซึ่งเพียงพอต่อการใช้ในหลายหมื่นครัวเรือน
ฮะ
แต่นั่นก็เทียบไม่ได้เลยกับการได้ค้นพบแหล่งพลังงานใหม่ที่ให้กำลังไฟได้มากกว่าเดิมถึง สิบ เท่า นั่นคือแหล่งพลังงานความร้อนแมกมาที่อยู่ใต้พิภพ โดยโปรเจกต์ที่ทำการศึกษาและบุกเบิกการใช้พลังงานใหม่นี้ มีชื่อว่า Iceland Deep Drilling Project หรือ ไอ ดี ดี พี คาดการณ์ว่าภายในถึงไม่ถึง สิบ ปีข้างหน้านี้ หากสามารถควบคุมแหล่งพลังงานแห่งใหม่แหล่งใหม่นี้มาใช้ได้สำเร็จ ไอซ์แลนด์จะเป็นประเทศผู้นำเรื่องพลังงานใต้พิภพและกลายเป็นผู้ส่งออกพลังงานที่สำคัญแก่ยุโรป
อืม
นะฮะ
เหมือนเคยได้ยินนะเนี่ยเรื่องเนี้ย
นะ
ครับ
น่าสนใจทีเดียวนะฮะ
อืม ครับ
แล้วก็ประเทศในกลุ่มยุโรปเองนะครับก็ถือว่าตื่นตัวนะเอาจริงเอาจังกับการใช้พลังงานหมุนเวียน
อืม
แทนพลังงานจากฟอสซิลนะครับโดยมีเป้าหมายเพื่อลดมลพิษทางอากาศและภาวะเรือนกระจกที่เป็นสาเหตุทำให้อุณหภูมิโลกสูงขึ้น
ครับ ครับ
ประเทศที่อยู่แถวหน้าเนี่ยนะครับก็รวมไปถึงนอร์เวย์นะฮะ โดยพลังงานไฟฟ้าในประเทศ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ผลิตจากพลังงานหมุนเวียนซึ่งเกือบทั้งหมดนะครับมาจากพลังงานน้ำจากหิมะที่ละลายนะครับโดยนอร์เวย์มีโรงงานไฟฟ้าพลังงานน้ำเกือบ หนึ่งพันเจ็ดร้อย แห่งแล้วก็โรงไฟฟ้าจากทุ่งกังหันลมอีก สามสิบสาม แห่งนะฮะ
ครับดู
ส่วน
ส่วน
สวีเดนไหม
อ่า
ฮะ
สวีเดนตั้งเป้าไว้ว่าภายในปี สองพันห้าสิบ จะเลิกใช้พลังงานจากฟอสซิลทั้งหมด ลงทุนไปกับพลังงานไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์รวมทั้งทุ่งกังหันลมทั้งแบบ Energy Storage แล้วก็ Smart Grid นะครับ
นะฮะสำหรับประเทศเยอรมนีนี้เป็นเจ้า เป็นประเทศอุตสาหกรรมใหญ่นะฮะ
ครับ
หนึ่งในผู้นำการผลิตไฟฟ้าด้วยโซลาร์เซลล์นะนอกจากนี้ยังมีการออกกฎหมายควบคุมการทำลายและการนำโซลาร์เซลล์กลับมาใช้ใหม่เพื่อลดปัญหาจากโซลาร์เซลล์ที่หมดอายุ
ครับ
โดยปัจจุบันสัดส่วนการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนของเยอรมนีมีมากกว่านะครับการผลิตไฟฟ้า จากถ่านหินและนิวเคลียร์แล้วนะฮะ
ฮะไปดูทวีปอื่นกันบ้างนะฮะคอสตาริกาครับเป็นประเทศ
ครับ
อู้ลาตินอเมริกา
กำลังพัฒนาประเทศเล็กๆอยู่ตรงกลางของทวีปอเมริกานะฮะประชากรประมาณห้าล้านคนปัจจุบันการผลิตไฟฟ้าของคอสตาริกาเกือบ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาจากแหล่งพลังงานหมุนเวียนห้าแหล่ง
อืม
คือพลังงานน้ำพลังงานความร้อนใต้พิภพพลังงานลมพลังงานแสงอาทิตย์และพลังงานชีวมวล
ครับ
อืม
โดยคอสตาริกาเนี่ยพึ่งพาน้ำมันเฉพาะในระบบการขนส่งคมนาคมเท่านั้น
ครับ ครับ
โอ้โหขณะที่ผู้นำนะครับของพลังงานหมุนเวียนในทวีปแอฟริกาก็มีนะฮะก็คือประเทศเคนยาโดยพลังงานที่ใช้นะครับในประเทศทั้งหมดมาจากแหล่งพลังงานหมุนเวียนถึง
ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โรงไฟฟ้าในเคนยานะครับผลิตไฟฟ้าจากพลังงานน้ำ
อืม
พลังงานความร้อนใต้พิภพและทุ่งกังหันลมนั่นเองนะฮะ เออสรุปไม่ได้มีแค่ประเทศที่พัฒนาแล้วเท่านั้นซึ่งสามารถที่จะปรับนะครับการใช้น้ำมันหรือฟอสซิลในการผลิตไฟฟ้าและหันไปใช้พลังงานทดแทนเนี่ยประเทศกำลังพัฒนาอื่นก็ทำแล้วและได้ประสิทธิภาพสูงด้วย
ไม่ตอนตอน ตอนเริ่มต้นของการพัฒนาเนี่ย
อืม
การนำเข้าน้ำมันก็ไม่มีเงินไง
อ่า
ส่วนใหญ่สร้างเขื่อน
นะฮะ
อ่าก็จะเป็นพลังงานจากน้ำ
อ่าฮะ
อ่าประเทศไทยก็เริ่มต้นจากเขื่อนภูมิพล
นะฮะแต่ก็ไม่พอนี่ใช่ไหม
ครับก็
นะครับ
พอเจริญขึ้นมันก็ไม่พอ